กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กันในเกมภาพแตกอีกแล้วครับผมภาพแย่แน่เลยโอเคแต่เดี๋ยวก่อนนะ เสียงเกมดังชิบหายเลยอันนี้ ผมต้องไปปรับจากด้านนอก เออแล้วทำไมตอนมากูก็ไม่ปรับให้มันดีๆก่อนวะ เออกูนี่แย่เนาะแย่เนาะเรานี่ โอเคเสียงเกมเบาขึ้นนะครับ โอเคทุกคนได้ยินผมได้ยินโอเคทำไมเกมภาพมันแตกอย่างวะโอเคเริ่มเล่นดิ ดาวน์โหลดดาวน์โหลดเดี๋ยว ไม้หมุน ไม้กูหมุน อ๋อเสียงโทรศัพท์แล้วเหรอ เตรียมตัวได้เฮ้ยมือเรานั่นมือเราเหรอนะ นี่ก็ อัดแบบเหนื่อยๆนะเหนื่อยๆหน่อยเหนื่อยๆหน่อยก็ อาจจะไม่มีกรี๊ดหรืออะไรที่มันทำให้เจ็บคอมากนะครับผมเหนื่อยเหนื่อย เอาไม่มีบทพูดอะไรเลยเหรอ ดาวน์โหลด มึงเข้าหน้าดาวน์โหลดบ่อยอย่างวะ เออสองรอบแล้วเนี่ยปกติมันต้องเล่นได้แล้วเออ โอเคครับเขาบอกว่าเกมนี้การเล่นเกมคลิปวิ่งไวชิปเพื่อวิ่งไวขึ้นใช่ไหม หรือมองเขายังตามทันแม้จะมองออกไปทำให้บ้าน ปลอดภัยโชคดี เฮ้ยผมงง อารัน เฮ้ยผม ไม่ใช่หรอกกูมองไม่เห็นเว้ย ชิปลุก วัด อารัน นี่หันไปมอง อาคือวิ่งนะครับผม สเปคบาร์คือหันไปมอง ใช่ไหมแล้วชิปคืออะไรอ่ะ ทุกคนเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมเนี่ย หันไปมอง ว่าไง ดีจ้า มันใกล้มาแล้วเอ้า เอากูแตกกูแตก อะไรเอาแปลไม่ทันด้วยกูเอาขอบคุณครับ เอ้า แล้ว ให้กูมาทำอะไรเนี่ย เอามีเสียงโทรศัพท์อีกแล้ว เอาเกมเด้งไปโถเอ้ย มาอีกรอบนึง ไม่รู้ว่าเล่นยังไงเลยนะ เพราะว่าผมอ่านไม่ค่อยออกยังไงล่ะ โอเค ต้องทำไง ประเด็นคือมันต้องทำไง อ่า spacebar คือหันกลับไปมอง R คือวิ่ง อ๋อ S คือกรีด R คือวิ่ง กรีดกรีดก็คือ อ้าว อ้าว มาแล้ว วิ่ง อย่าเข้ามา แล้วให้มันเข้ามานะครับ แล้วเราก็จะกลับไป แล้วก็กรีดใส่หน้ามัน กูวิ่งอยู่ ไอ้ผมวิ่งอยู่ ไม่รู้ว่า ไอ้เหี้ยเผลอกรีดไอ้บ้าเอ้ย กูกดกรีด ตามอยู่เนี่ยมันอยู่นี่ ทุกคนเห็นไหม เออผมพยายามเพ่งสายตาคือแบบโอ้ อยู่ไหน โอเคครับ ประมาณสองขีดมันจะแปลว่ามันใกล้ถึงปะเออสองขีดสามขีดแบบมันต้องหันกลับไปมองเยอะๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราถึงไหนเนี่ย เหมือนเหมือนเล่น Five Nights at Freddy's เหมือนกันนะ ไม่มีใครเลยอ่ะ เอาเอาดาวน์โหลด What the hell กรีดกรีด เอากูโดนกระชวก เอากูโดนฆ่าเลย เอา ยังไงกูก็ตายมึงให้กูเล่นทำไมวะ อ้าวมองกล้องมองไปมองไปมองกล้องไป อะไร never ไม่ใช่ never อะไรวะ งง อะไรวะ จบแล้วเหรอ อ้าว กูเล่นแพ้กูว่าตาย กูเล่นชนะกูว่าตาย มึงต้องการอะไรกู เกมภาพ แตก จนกูมองไม่เห็นไม่มีความตื่นเต้นหรือน่ากลัวอะไรเลย อ่า กูอยากจะกรี๊ด ผมเห็นปกเกมหรืออะไรนึกว่าไปวิ่งหนี หาของนู่นนี่นั่น jump scare แต่ไม่ มันแบบนี้ โอเคครับ ก็อาจจะเป็นความผิด ผิดหวังของผมเองนะปิดเสียง ฮัลโหล โอเคเหมือนเดิมเมื่อกี้เล่นเล่นเล่นไมค์เล่นหูฟังเฉยๆนะครับ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกันด้วยนะครับ คลิปคั่นเวลาเหมือนเดิมประมาณห้านาที ห้านาทีไม่มีบทไม่มีอะไรทุกคนรู้เนื้อเรื่อง รู้เรื่องไหมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม